นำหลอดไฟสามหลอดค้างบนหม้อ หลังจากนั้นก็เทน้ำโค้กลง เทน้ำโค้กลงจนหมด วิธีนี้ คือวิธีที่ไม่ถูกต้อง ห้ามทำ อย่าหาทำเด็ดขาด เรามาเริ่มวิธีนี้นะครับ ใช้หลอดไฟสองหลอดนะครับ แล้วก็เราก็มาทดสอบว่าไฟติด หรือไม่ติดนะครับ ทดสอบหลอดนี้ไม่ติดนะครับ หลอดนี้ไฟติดนะครับ แล้วก็มาติ๊กเครื่องหมายถูกไว้นะครับ อันนี้ไม่ติดติ๊กเครื่องหมายผิดไว้นะครับ แล้วเราก็แกะหัวหลอดไฟออกนะครับ หมุนหมุนหมุนดูก่อนนะครับ ว่ามันอยู่จุดไหนนะครับ เราจะได้ mark ถูกนะครับ อยู่จุดนี้นะครับ แล้วก็ mark สีแดงไว้นะครับ หลังจากนั้นก็แกะตัวกาวสีเหลืองออกนะครับ ขูดออกเล็กน้อยนะครับผม หลังจากนั้นก็นำขวดโค้กนะครับ มาบีบบีบบีบแล้วก็ตัดนะครับผมทำให้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับผม แล้วก็ต้องตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เทปกาวครับ เอาขวดโค้กขวดโค้กนะครับขวดโค้กกระป๋องนะครับ แปะลงมาครับผม แล้วก็มาตัดครับผม ตัดเทปกาวออกเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผม หลังจากนั้นแปะลงบนหลอดไฟนะครับผม ที่เรา mark ตรงตรงที่เรา mark ไว้นะครับผม ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับผม หลังจากนั้นก็นำหัวที่มีไฟมาเสียบนะครับ ไฟก็จะติดอย่างนี้เลยครับผม ทำง่ายๆนะครับผม ใช้งานได้จริงนะครับผม ลองมาทำดูนะครับ